ตอนนั้นมึงก็ ตรงนี้ <laughs> หลอกมึงเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ไอ้สัตว์
แก้ให้ก็ได้อะ เดินได้ละเดินไปดิ
เดินไปไหน
ยังเฝ้าละเมอเพ้อครวญห่วงอาวรณ์
ไอ้เหี้ยพี่เลนไอ้เหี้ย ดูจากลายตรงตัวก็รู้แล้วพี่เลนขนาดไหนไอ้เหี้ย
Five minutes later.
เด็ดมากแก้ผ้าให้หมดเลย มึงชนอะไรอ่ะ
ชนเงิน
เจ็ดมาก
จริง
ขี่เลย
ได้มึง ไปไปไป
ไอ้ควายไอ้เหี้ย มึงมึงกำลังเผาเด็กหัดเดินนะเว้ยไอ้สัตว์เนี่ย
ใจก่อยังไอ้เหี้ย
กดอะไรใส่วะ
ไม่อยู่ดิ ทั้งตัวมึงดำแล้ว
กดอะไรใส่วะ
ไม่รู้อยู่ของกูมันมีคำว่าติดตั้งไง
อ๋อกูก็มี
กด กดดิ ลองกูแย่งใส่นะ
เฮ้ยแล้ว
แย่งตามมือ ใส่เลย มึงก็หยิบขึ้นมาก่อนเนี่ย มึงใส่ตรงไหนเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมึงใส่ยังไง
เนี่ยกูติดตั้งแล้วไง แล้วมึงจะลอง
โอ้
<laughs> จะปาอีกหาพ่อ เฮียอย่างนี้กูก็มีโอกาสเป็นคนเล็กได้อะดิ
ทาง แวะเมืองก็ได้เลย
สถานีต่อไปจักรลาดไอ้เหี้ย โอ้โห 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 มีคุณค่ามีคุณค่ามีคุณค่านี่คือเหี้ยเหรอ น้ำมันก๊าซ อ่าว่างเปล่ากูเทหมดเลย ของสีทองอย่างนั้นมันต้องมีราคาแน่โอ้ยเบนเน็ตเต็มเลย เก็บเก็บเบนเน็ตเบนเน็ต หวานเฮลซิงเบนเน็ต แล้วก็เป็นรูปปั้นทองคำ เฮียของนี้มันหาไม่ได้ง่าย เมฆกูโดนตามล่าแล้วไอ้เมฆระวังด้านหลังมึงอะ ไอ้เหี้ยเมฆ ลูกปั้นทองคำกู
เคยแซ็ก ไม่สด
ไปจะหมดยังวะดูตรงไหนวะ โอเคไปต่อ ไอ้เหี้ยแล้วแล้วลงก็ไม่บอก ไอ้เมฆไอ้ควาย ไอ้เหี้ยแล้วแล้วลงไป กูได้ยินเสียงมันฟัดกับซอมบี้ไอ้เหี้ยกูถึงรู้ว่ามันลงกันซับ ควายเออ ไอ้ เรามียาเหรอวะ
ในกล่อง
มืดไปหมดอยู่ตรงไหนวะ
มึงขับมึงขับมาแล้วเฮีย เจอมันเยอะ
มันต้องดิ้นเลย อืมฟื้นฟูเกิดมาแล้วรับใช้กู
ของจากเมืองนี้เรายังไม่ได้สักชิ้นเลยเนี่ย ไอ้ ไอ้ตอนนี้สัตว์
ไอ้แม่ มึงจะกลับไปอดีตเหรอ แม่งลุกโพนอย่างว่าเพื่อนกูเฮีย
ฟังฟังฟังมันยิงกูตึงฟังกูตาย
อ้าวหอนแล้ว เจอหมาก็พูดให้รู้เรื่องนะเมฆ
ไอ้ตอนกูไม่เจอหมากูเจอคน
แม่งกูหันไปแม่งโดนยิงเจาะหัวเลย เนี่ยแหละเชื้อเพลิงหาตรงนี้แหละเชื้อเพลิงหมดพอดีมึงหันไปดูดิ เจอ เจอ เชื้อเพลิงหมด ไอ้เด็ก เจ็ดว่ากูตัวดำเลยเหรอ
เอ้ยเลย
เชื้อเพลิงหมดทำเหี้ยอะไรวะเหี้ย มึงจะทำเหี้ยอะไร
Girl, I'm with all the magazines, baby. She look like a star, but only on camera, only on camera, only on camera. Look like we're in love, but only on camera, only on.